เป็นคอลลาเจนที่ทานง่ายมากๆครับ ทานเล่นเหมือนทานขนมอะแต่ว่าตัวนี้ช่วยในเรื่องผิว เป็นคอลลาเจนที่ตอบโจทย์ในเรื่องผิวมากครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวต่างๆนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มาก คนที่ทานแล้วบอกว่าผิวรู้สึกเรียบเนียนขึ้นนะครับ แต่งหน้าได้ง่ายขึ้น ดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาออกแบบมาเป็นแบบซอง ฉีกซองและทานได้เลยครับ 1 กล่องมีทั้งหมด 10 ซองนะครับ ตัวนี้ไม่มีน้ำตาลนะครับ และยังได้รับมาตรฐานอย.แบบนี้ด้วย สามารถฉีกซองและพร้อมทานได้ทันทีครับ ทานง่ายรสชาติอร่อยรสชาติหวาน แล้วก็ได้กลิ่นของส้มยูสุนะครับ เป็นมัลติคอลลาเจนนะครับที่ช่วยในเรื่องของผิว และยังมีสารสกัดอื่นๆนะครับ อย่างเช่น acerola cherry สารสกัดจากมัลเบอรี่ สารสกัดจากกุหลาบสายพันธุ์บัลแกเรียครับ ซึ่งช่วยในเรื่องของผิวโดยตรงเลย และนอกจากนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆนะครับ ส่วนผสมของเขาเยอะมากๆครับ แบบนี้เลยข้างกล่องนะครับ แบบนี้เลยเยอะ ยังให้คอลลาเจนมากถึง 30,000 มิลลิกรัมครับ แบบนี้เลยครับได้ที่ตะกร้านะครับ ตอนนี้กำลังจัดโปร 1 กล่องแบบนี้ปกติราคา 499 บาท ตอนนี้จัดให้เหลือเพียงแค่ 189 บาท ใครที่อยากลองนะครับ รีบกดตอนนี้แล้วก็ลองทานกันดูได้ยังไงบ้างมารีวิวกันได้ที่ในคอมเมนต์ตอนนี้ได้เลยนะครับ